สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ เมื่อเช้ายายพินลงคลิปไอ้นี่ไปมะม่วงพันธุ์ขายตึกไปเนาะ มี ทักมาหลายคนเลยว่ามันเป็นไงรสชาติมันเป็นไงยังไงยังไงอะไรยังไงยังไงเนี่ยเดี๋ยวยายพินจะมาทำให้ดูเนาะ อันนี้คือสามฤดูนะ สามฤดูเนี่ยรูปทรงมันจะอย่างที่เห็นไหม เหมือนกันทุกอย่างจ้ะ สามฤดูเนี่ยที่มันออกลูกทั้งปีน่ะและอีนี้สามรสหรือขายตึกจ้ะ แต่อันนี้ตูดมันจะใหญ่กว่าเนี่ย เห็นไหม ถ้ามาเทียบกันนะอันนี้มันจะอ้วนเนี่ย อ้วนกลม นะ จะทรงกลมๆแต่อันนี้มันจะแบนหน่อยจ้ะมันไม่อ้วนถึงนั้นมันจะเป็นแบนตูดใหญ่ๆหัวใหญ่ๆตูดใหญ่ๆแล้วแต่เนาะยายพินว่าเขาเรียกยายพินเรียกตูดใหญ่ๆเนี่ย มันจะใหญ่นี่มันจะกลมๆลักษณะนะจ๊ะลักษณะภายนอกแต่เนื้อข้างในใกล้เคียงกันจ้ะแต่ขายตึกนี่จะเปรี้ยวน้อยกว่านิดหน่อยนิดหน่อยนะ แต่จะว่าไม่ใช่มะม่วงเปรี้ยวเนี่ยยายพินจะมารีวิววิธีทำพริกเกลือของยายพินนี่กะปิ นี่ข้างล่างนี่คือเกลือป่นนะจ๊ะ เกลือป่นกะปิ พริกผง รสดีนิดหน่อย รับรองจ้ะสูตรนี้นะ แต่ยายพินไม่กินให้ดูนะจ๊ะเพราะว่ายายพินแขวหว่องแขวหว่องแขวหว่อง ฟันหลอยายพินเคี้ยวช้าจ้ะยายพินรีวิวไม่ได้หรอกเรื่องกินน่ะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ายายพินรีวิวทำกับข้าวแต่ไม่ยอมรีวิวเรื่องกินเพราะยายพินเคี้ยวหว่องจ้ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ชูรสก็ได้จ้ะเนี่ย เดี๋ยวขอบอกว่าหอมมากหอมกะปิจ้ะแดดเริ่มร้อนแล้วนะเนี่ย ยายพินมีงานอยู่แถวนี้ ทำต้นไม้จะอาชีพใหม่ของยายพิน ต้องเผ็ดมาก ยายพินจะปอกให้ดู ลงทุนเลยนะเนี่ยวันนี้ลงทุนไป เก็บมะม่วงร่วงจากต้นเขามาเนี่ยนี่สามฤดูแล้วออกลูกทั้งปีเหมือนกันจ้ะ ลักษณะต้นลักษณะอะไรเหมือนกันหมดต้นยายพินเอาไปปลูกแล้วเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะ ลูกสดเอาเม็ดเพาะเนี่ยถ้างามๆ3 ปีมีลูกจ้ะ ถ้าใช้เม็ดเพาะนะ แต่ถ้าซื้อต้นมาปลูกเลยปีเดียวก็มีลูกแล้วจ้ะคนขายบอกนะ ได้กลิ่นเนี่ยน้ำลายจะไหลเพื่อนๆ ผมแม่พี่น้องจ๋า ขอเวลาปอกมะม่วงไอ้นี่ก่อนเนาะ เนื้อเหลืองเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็เนื้อเหลืองเดี๋ยวยายพินปอกให้ดูนะจ๊ะขอเวลาสักครู่สักครู่นี่จ้ะ นี่คือมะม่วงสามฤดูเนื้อจะออกเหลืองเนาะอันนี้จะออกส้ม ใกล้เคียงจ้ะ ถ้ากองรวมกันก็อันนี้มันสุกกว่านิดหน่อยเนาะเพราะว่ายายพินไปเก็บมาจากต้น <coughs> น้ำลายยายพินไหล ขอชิมก่อนนะพริกเกลือเนี่ย มันเปรี้ยวๆอร่อย เปรี้ยวนิดหน่อยเองจ้ะ สามรสจะเปรี้ยวน้อยกว่าสามฤดูหน่อยนึงขอบอกว่ามันสุดยอดมาก พริกเกลือยายพิน เผ็ด ยายพินกินเผ็ดไม่ได้ แต่ปากเป็นร้อนในอยู่จ้ะ มาแล้วลองนี้มั่ง ว้าย สามฤดูเปรี้ยวฝ่าจ้ะ ถึงว่าทำไม ยายพินซื้อมากินหลายครั้ง บ้านมันอยู่ข้างบ้านยายพินเองต้นมะม่วงเนี่ยบ้านเขาอยู่ไม่ไกลกันละจ้ะ ประมาณครึ่งกิโลยายพินซื้อมาทีไรก็ หลานกินหมดทุกทีเพราะมันอร่อยกว่ากันเยอะจ้ะ สุดยอด เดี๋ยวพาไปเก็บมะขามมากินกับพริกเกลือ ยายพินเป็นร้อนไหนอยู่มันแสบปากเนาะ พาไปเก็บมะขามมะขามมันยายพินเยอะมะขามอ่อนนะกำลังกินเลยจ้ะ ยายพินจะกินมะขามไหวไหมเนี่ย แสบปาก เขาบอกว่าพริกเกลือสูตรนี้อร่อยจ้ะ ถ้าเพื่อนๆชอบกินเผ็ด มะขามกำลังกินแล้วจะเอาได้ไหมเนี่ย เยอะเลยเนี่ย เพื่อนเห็นไหมเนี่ย เป็นต้นเลยเดี๋ยวขอเก็บมะขามก่อนนะ นี่จ้ะได้มาแล้วอุ้ยลวงเก็บก่อนจะได้ เต็มต้นเลย มีแต่ของน่ากินอย่างนั้นเลยบ้านยายพินเนี่ยเชอรี่ก็เต็มต้นเลยเนี่ย ช่วงนี้ยังไม่สุกมันรุ่นสุกมันวายไง จะมีมาเรื่อยๆเนี่ยดูเนี่ย เพื่อนดูนะ เต็มต้นจ้ะ เนี่ย สีเหลืองๆส้มๆเต็มต้นเลยเห็นไหมเนี่ย ลูกเต็มเลย ไม่เป็นหนอนด้วยนะเนี่ย ยายพินเก็บให้ดู จะหาว่ายายพินโกหก โอ้ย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  นี่จ้ะ เห็นไหมเนี่ย ลูกเต็มเลย มันสูงหน่อย ลูกสุกมากแม่อร่อยจ้ะ ลูกสุกมากมันจะไม่เปรี้ยว แม่เพื่อนๆมา นิชาจ๋ามากินกับยายพินเร็ว ได้มาเยอะจ้ะเยอะเยอะเยอะ ฝรั่งก็มีนั่นน่ะ เต็มต้นเลย แต่ฝรั่งยายพินไม่ค่อยได้กินหลักหลานยายพินชอบ ยายพินก็จะเก็บไว้ให้หลานจ้ะ ยายพินชอบปลูกผลไม้จ้ะ แต่นั่นน่ะแต่ที่ชมพูอุ้ยนั่นน่ะตำลึง เห็นไหมตำลึงคุมนะเห็นต้นแห้งๆน่ะชมพู่ยายพินเบื่อชมพู่ไง เลยปล่อยตายเลยต้นมัน ไม่ได้ดูแลมัน เพราะว่าชมพู่ถ้าออกลูกแล้วต้องห่อเวลาห่อออกพร้อมๆกันเนี่ยเราห่อไม่ทันไง ทำไม่ทันแล้วต้นมันสูงยายพินก็ไม่ได้ห่อ ชิมก่อนหายน้ำลายไหล อ่ะจิ้มไม่ติดเลยแก ติดอีกหน่อยที่มันเปรี้ยว ช่างสุดยอด มาเพื่อนๆ เผ็ดไปหน่อยเผ็ดไปหน่อยแต่อร่อย ใส่กะปิด้วยมันจะชูรสจ้ะ ว้าสุดยอดมากน้ำลายไหลเลยน้ำลายน้ำตาไหลหมดแล้ว ลองรูดอันนี้มั่ง นี่ไม่ต้องกินกับพริกเกลือก็อร่อยจ้ะรสชาติเขาอร่อยอยู่แล้วเขาไม่เปรี้ยวจัดจ้ะ อร่อย สุดยอดสุดยอด มา โอ้ย ลูกนี้พอได้แล้วมัน ยายพินไม่ค่อยถนัดของเปรี้ยวจ้ะ เพราะว่าถ้ากินเปรี้ยวจัดแล้วท้องยายพินจะถ่ายท้องจ้ะ อร่อย พอก่อนไปดูต้นไม้ยายพินกัน ยายพินทำงานต่อแล้วงานยายพินเยอะวันเนี้ย ยายพินจะต้องปลูกต้นไม้ให้เสร็จ เมื่อวานทำไว้ไม่เสร็จด้วยนะ ที่ยายพินอบต้นไม้ไว้อะจันแดงน่ะ เห็นไหมเนี่ย อ๋อยายพินจะเอานี้มาให้ดูอีก เดี๋ยวเพื่อนๆจะลืม เพื่อนๆดูใบจันดำยายพินนะพอโดนแดดเนี่ยดูสีเนี่ย เป็นเงาสะท้อนเป็นสีนั่นเลยสวยมากจ้ะ วันนี้ยายพินมีธุระต้องทำนี่ออกใบด่างด้วยนะเนี่ย ด่างสวยด้วยเนี่ย เริ่มใบเริ่มด่างละ ยอดกินมะม่วงกับยายพินไหม ยอด กินมะม่วงกันมา ไอ้นี่บอนที่ยายพินผ่าหัวกันไว้วันนั้นน่ะเนาะ นี่ประมาณได้10 คืนยังก็ไม่รู้เขาบอกให้เดือนหนึ่งแล้วค่อยเปิดยายพินเอาไปปลูกต้นหนึ่งแล้วนะ ดูทองหยอดเนี่ยมาตรงนี้ มาตรงนี้มานะย้ายที่แล้วเอามาเดี๋ยวยายเอาให้เดี๋ยวดูทองหยอดกินมะม่วงนะ ทองหยอดชอบกินของเปรี้ยวจ้ะ ถ้าม่วงสุกไม่กินอ้าวไม่กินกินไป ทองหยอด มีคนเดินผ่านหน้าบ้าน ไอ้ป้าม่วงอ่ะเอาไหม วันนี้ไม่กินละทุกทีชอบ อ๋อต้องหั่นชิ้นเล็กๆโอ้โห หมดเลยอร่อยมาก เอามาอีกหน่อย ไม่เอา เปรี้ยวเกินไป ทองหยอดไม่กินเนี่ย มารีวิวต่อ บอนที่บอกว่าเดือนหนึ่งแล้วค่อยเปิดนะยายพินอดใจไม่ไหววันนั้นมันงอกยาวจัดยายพินเอาไปปลูกต้นหนึ่งแล้วจ้ะ ที่มี6 ชิ้นนะเห็นไหม แทงหน่อต้นแล้วแทงต้นแล้วเห็นไหมนะ แค่10 คืนเองจ้ะผ่าหัวบอน ผ่าหัวบอนนะจ๊ะไม่ได้ผ่าหัวอย่างอื่น ดูเนี่ย แทงหน่อเนี่ย มือยายพินก็จับกะปิแล้วมาจับบอนเดี๋ยวลาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย หน่อหน่อหน่อ เนี่ยหน่อ เพื่อนๆเห็นกันไหมจ๊ะ สวยมากเลยเนี่ย เดี๋ยวโตอีกหน่อยหนึ่งอีก10 วันยายพินก็เอามาลงกระถางเนาะ นี่แหละอาชีพใหม่ของยายพินน่ะ เมื่อวานนี้ซื้อกระถางซื้อถุงมาจะมา ทำเพราะว่ายายพินว่างงานแล้วจ้ะเนี่ย เสร็จนาแล้วเนี่ยตอนนี้ก็รอเกี่ยวอย่างเดียวละงานไม่ยุ่งละ นี่ก็เลยทำไม้ขายละทำไม้กระถางขาย ว่างๆงานเนาะ เอาต้นสวยๆมาชำสั่งมาทั้งเน็ตนะจ๊ะเนี่ยยายพินก็สั่งไปอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาจันแดงจันเขียวจันขาวอะ ถ้า ทำนาเสร็จแล้วนะถ้าเกิดคนทั่วไปเขาก็คือหยุดแล้วพักผ่อนแล้ว ก็คือตอนนี้ก็รอปีหน้าแล้วค่อยทำใหม่ตอนนี้ได้ถึงนู่นนะพฤษภาปีหน้าถึงจะมีงานนาใหม่จ้ะ ตอนนี้หยุดว่างแล้ว ถ้าเราหาอาชีพอื่นมาทำก็ได้เนาะแต่นี่คนอื่นเขาไม่ทำอย่างยายพินนะจ๊ะเขาก็เลยบอกทำนาแล้วจน แต่เมื่อเช้ายายพินก็ไปป่ากระชายมาแล้วนะเนี่ย โอ้โห เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ศัตรูเนี่ย มันขโมยกินจันทร์ขาวยายพินเนี่ย หอยมันเดินไวมากเลยนะน่ะ ถึงบอกท้อแล้วอย่าถอย ขนาดหอยไม่มีขามันยังเดินไวเลยจ้ะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะ